ครับครับสวัสดีเอฟ
กำลัง ซอยจูเริ่มมันที่ไง
ซีแฟนช่องของเซียนนาดีพารวยสุผู้สุ
เอาสวัสดีพ่อสวัสดีครับผม
หวัดดีหวัด
คนนะครับ
สวัสดีครับผม
ดีหวัดดีโอ้ยคน
ครับสวัสดีครับพ่อ
เอาจะมาตามล่าพัฒนาพ่อพิชัย
โชคมัน
ครับ
ซึ่งโชคดี
ครับ
ได้ซอยจุกันนะครับ
เอานี่
กินเบียร์พร้อมมั้ย
ยิบ พอเราถือเลขนะครับเราก็มาเลี้ยงลาบงัวอีกนะครับพ่อวิชัยนะครับอยู่บ้านพ่อแต้มนะครับมาครบเบิดนะครับ
เอาไปเที่ยวถวยไม่เขียน
พอเตรียมเลี้ยงหมูประจำเลยเดี๋ยวนี้
ไม่ยังเรียกแต่มือ
นี่มาทีมอันอันนี้กุ๊กประจำนี่นี่นี่บ้าวแหลมนี่
ครับผม
สวัสดีครับผม
เอา
เออ
ครับ
กุ๊กประจำ
เทิงเทิงเทิงกินจูไปน้ำเทิงเอาตัวเลขแนวทางให้
ทีมงาน เออจูไปน้ำ
ครับผม
เอฟ ซี ความนะครับ
เอามาเบิ่งกันครับพ่อพิชัยจะตั้งตัวใดจับตัวใดกันนะครับลาวพัฒนา
ครับ
เรียกล่างเทเกาะ
เลขล่าง
เก้าแปด
เก้าแปดดิ
ครับ
ครับเก้าแปด
เลขล่างออกเก้าแปด
ล่างเอาตั้งแปด
เอาเบิ่งกันสดๆด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ครับพอคนคำนวณนี่เห็นชัดๆเลย
บนเด้
บนเก้าเก้า
เก้าเก้า
ว้าย
เบิ้ลรอบที่แล้ว
เก้าเก้า
ครับ
ครับ
อืม
เอา
เก้าตัวเก้า
บัดนี้
แม่นครับมี
วิ่งเจ็ด
มีแบบมีเก่าเก่า
วิ่งหกกับเจ็ดบ่
ครับ
เก้าเก้าไหม
เออมีมีคือเอา
นั่นละเก่าคือเก่านั่นละ
เก้าหกกับเก้าเจ็ด
เอา
ครับ
หนีบ่ไกลตัวเก่าดอก
โอ้
เขา
เทพ
เขาชิงเจ้าของเนี่ย
คือน้ำพี่น้อง คือน้ำพี่น้อง เอฟ ซี เลยเนาะ
เออ
ครับพี่น้องเรามาระวังเด้อเลขชนกันคักแน่
ก็หกบอกเจ็ดดิ
ชนชนชน
เออ มาเป็นนายกันแต่วันนี้
เก้าหกกับเก้าเจ็ด
เก้าหก
ครับเบิ่งเอา
อัน
กับเก้าเจ็ด
พี่น้องเลย
นี้บนนั่นบ่
ครับ
อืม
บนวิ่งเก้า
อ่า
โอ้
วันที่หก
ล่าง
วันที่หกเนี่ยเนาะเลขออกเนาะ
ชน
ครับ
แมนแมนครับ
วันพุธพุธที่หกบ่
วันพุธ ครับพุธที่หก
ครับผมเก้าหกกับเก้าเจ็ดด้วยพี่น้องเอฟ
เออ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 
ซี บน
บน
เอา
มันก็ได้ตัวเก่าเก่าไม่เลยนะ
ครับ
เบิ่งขาล่างบัดนี้
มันเป็นบนเป็นล่าง
มันก็จะออกตัวนี้แหละพ่อ
ตัวเก่าหกแล้วมันขี่กันอยู่นี่
ครับแมน
กับเก้าหกจับไปตัวอื่น
จับตัวอื่นก็จับแปดจับแปดหกก็แปดหาท่านแล้ว
ครับผมอ่ะ
จับล่าง
มันจะเป็นซีคูพอดี
เป็นสี่คู่พอดีแปดหาเนาะ
นะครับ ครับ
กับแปดหก
ครับ
บ่จับเพื่อไว้จากหางเนี่ยพอ
จับเพียไปซะอีก
เห็นบ่งวดวันเขาว่าเจ้าให้เก้าหกกับเก้าเจ็ดบ่งวดก้อนตัวเก้านี่มันออกเก้าแปด
ก็แปด
อืมนิดเดียวเดียว
อืม
เพื่อมันจะออก
แต้มเดียวเนาะ
สูตรบน
เพื่อมันจะออกศูนย์เก้านี่
เป็นไปได้ครับ
ไม่ได้ดิ
ครับทุกอย่าง
บัดนี้เอาเก้าศูนย์แทนน้ำพอ
ศูนย์เก้าเอาเก้าศูนย์
ครับศูนย์ ครับผม
เก้าศูนย์
ครับผมอ่ะ
อ่ะ
ทั้งหมดจะเป็นหาคู่หาหางเลยพี่น้อง
เออ หันหันเอาตัวนี้สามมือกันนี่
ครับ
มันจะเป็นศูนย์หกตัวหนึ่งดิ
ครับ
นี่เห็นป่ะนี่
กันกันไว้นะ
ครับผมเอา
หน่อย
กันนะพี่น้อง
กัน
เอฟ ซี
สามคู่นี่บ่บ่หลุด
บ่หลุด
บ่หลุดบัด
เพราะว่าบ่หลุดที่นั่นสามคู่
บ่หลุด
อ่ะเอาปากกา
สูตรบนนี่เก้าหกเก้าเจ็ดบ่พอ
มา
เออเออเออ
ครับผม
สูตรบนเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าศูนย์
สูตรล่าง แปดห้าแปดหกศูนย์หก
ครับ วิ่งนะครับวิ่ง วิ่ง วิ่งได้นี่
บนบนวิ่งเก้าบ่พอ
ไว้วิ่งแปดตัวเนาะ
ล่างวิ่งแปด
อันนั้นอันล่างนั่นเด้อนั่นตัวนั้น
บนวิ่งนะครับพี่น้อง
วิ่ง
เอฟ ซี
หนึ่งเก้า
อ่าแอดจะเขียนเติมนะครับพี่น้อง
วิ่งเก้า
โอ้ย
โอ้ย
อ่ะนะครับผม เอาลาวพัฒนานะครับผม ลาวนะครับ
ผู้ผู้ขายเลขที่ที่หนีเขาไปไหนเขาอยู่ว่าบ่ซื้อน้ำดอกเขาบ่ได้เงิน
จับคู่บน เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าศูนย์
หันเข้าไปเฮ็ดมาปรับนี่หันหันเลขหันหันเลข หลวงพ่อนั่นมาหันมัน
ผมวงกลมเนี่ย
หันมันติดหกนี่สิซื้อหลายอยู่เลย
วงกลมป่ะ
พอเราเน้นเก้าหก
ติดหกอยู่
แปดห้าแปดหก
เก้าเจ็ด สีน้ำเงินมันนี่บ่
เก้า
พี่น้อง เอฟ ซี รอค่อยกันเด้อพี่น้องครับพอเก้าแปดเพิ่นเขียนนี่ครับผม
สีน้ำเงินมา
ยังอีก
ผม
อยู่ใต้ขาหัน
เล่นให้เล่นให้
โอ้ยเอา
แปดห้าแปดหกศูนย์หก
เอาจะเน้นให้ พ่อวิชัยเน้นเก้าหกเนาะ
เออเก้าหกเก้าเจ็ด
อ่า
เก้าเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
เออ
อันนี้ก็แปดห้าก็แปดหก
ครับผม
อันนี้อันนี้ล่างมันบ่
ล่างล่างบน
เอา
อืม
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี
อ่าเบิ่งกันชัดๆพี่น้อง
สูตรล่าง
แสงบ่ปานไหนเด้อพี่น้องแสงบ่พอได้บุ
แปด
เพราะว่าอากาศมันครึ้มนะครับ
แปด
ฝนจะตกกันนะครับ
เก้าศูนย์
อืม
ฝนจะตกหนักกินเลยเธอโอ้นะครับพี่น้อง
จะจะพาไปปล่อยทออันเลขกัน
เอาพี่น้องที่แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมเล่าพัฒนาของพ่อพี่ชัย
เลขไง
เออเลยไงกันครับ
ครับผม
เพื่อบ่ให้พลาด
ของพ่อวิชัยล้านแตก
ครับ พี่ก็ได้พี่ก็ได้เด้อพี่น้องเพิ่นบ่ว่าดอก
บนล่างนะครับบนล่าง แปดกับเก้ารถครับวิ่งนะครับแปดกับเก้า
อืม
แต่ว่าเน้นวิ่งบนนี่คือวิ่งแปด
วิ่งบนวิ่งล่างรถวิ่งบนวิ่งล่างรถ
วิ่ง อ่าบนเก้าวิ่งล่างแปด จับคู่ตัวเน้นนะครับ ขา ล่างนะครับล่างเพิ่นเน้นที่ แปดห้า กับแปดหก
อืม
ตัวรองคือศูนย์หกนะครับส่วนขาบน เน้นที่เก้าหกเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
นะครับเก้าศูนย์นี่รองนะพี่น้อง
ว่าในเมื่อกี้เนี่ย
เอาศูนย์ตัวร่อง
พอเราเดินในแปดห้า
ครับ
กลับที่ไหนขึ้นไปกลับเก้าหกวัน
ว่า
ก็กลับห้าแปดตัว
บ่กล้ากลับกลับอะไรเลย
เอาแล้วว่ากลับด้วยเมื่อกี้นี่
บ่ว่ากลับมันว่า
บ่ไม่กลับบ่ไม่กลับเลยซุ่มออกมาแบบนี้เลย
กลับห้าแปดสบ เอานะครับแคปไว้
เอาเอานัวหัว
บ่ไม่กลับบ่ไม่กลับ
ครับพี่น้อง
อืม
นี่คือลาวพัฒนาของพ่อวิชัยกันนะ
ครับเอฟซี เฮาแคปหน้าจอไว้ครับ
ครับผม
ครับผม เอาเอาพ่อพ่อถามเนี่ยมื้อนึงถือหลายปานใดพ่อ
บ่ถือหลายถือสองแสนนั่นละ
บ่บ่แมน
<laughs> โอ้ถือเด็กไงบ่
บ่แมนเลขเล่านี่แหม
เรียกเล่า
อ่า
เรียกเล่าถือบ่หลาย
เออ
ถือสิบสิบเดียว
ครับผมโอ
ถึกสิบเดียวครับ
้
หมื่นหนึ่งมันบ่พอ
โชคดีตัวฉันน่ะสมพ่อเพิ่นสมพ่อเพิ่นเลี้ยงอันนี้แม่เนาะนี่เนาะ
เออเรื่อง
ตัวตัวไอ้พอตัวไอ้พอจับให้นี่
นี่แม่
ให้ เอฟซีบ่เข้าแต่ว่าพอพอเรามาจับตัวเก้าแปดแปดเก้า
มันมันจับมันจับตัวร่องจับตัวร่องตัวเด่นสิแม่
โอ
มันออกตัว
ครับ
้
ร่อง
มันออกแปดเก้าเก้าแปดเราเรามาเล่นตัวร่อง
พ่อ พ่อมาถือตัวร่อง
ถือตัวร่อง
ครับแต่ว่าตัวลงให้ เอฟ ซี บ่เข้า
ครับผม
ครับ
อืม
บัดนี้พ่อได้
แต่ว่าตัวเลขวิ่งบรุษ
มื้อนี้ก็ได้มาถือโอกาสซื้อเนื้อมาเลี้ยงอีก
ครับ
อืม
นะครับ กับเขาว
เด้อพี่น้องเอ้ยเสีย
เอางวดนี้
ซอยแจ้พุ่นน่ะ
ใส่ใส่หนักๆเด้อ
งวดนี้พ่อให้นักนะครับ
แก้วเพียกำลัง
เก้าเก้าหกกับเก้าเจ็ดหนัก
คมๆนะครับพี่
ครับผม
เก้าหกเก้าเจ็ดที่วะ
เก้าหกกับเก้าเจ็ดท่านพี่น้อง
เออ
เก้าหกกับเก้าเจ็ด
ครับ
โอ้
นักนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
เอา
อืม
ถึงมาตามเอาตัวเลขแนวทางถึงได้กินลาบพ่อวิชัยนำเฮาเนาะ
ครับผม
อืม
โอ้ได้กินลาบกิน จุพอดีพี่น้อง เอฟ ซี
โอ้แสดงว่าเขายีดอกงวดนี้
แม่น
อืม
มีโชคมีลาภ
อืม
ไม่ลาบเด้ไม่สุขไม่ลาบ
ครับ ครับ
มีโชคมีลาภ
เด้
ครับผม
อืม
มีลาบก้อย
ไม่ลาบก็ว่า
<laughs> เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อครับเด้อ
เพิ่น เพิ่นนี่อยากไหมว่าซุ่มนี่ก็
ลาวพัฒนา ของพ่อพิชัย ตามนี่นะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เลขวิ่งเบิ้งแล้ว มาครับงวดนี้
มัน มันหลุดยากเลยแต่จะเขาจับคู่บ่ถูก
ครับผม ได้จับคู่บ่ถึงแล้วพอเนาะ
มักแห้งๆนี่มักเก่าบ่พอรอบนี้ มักเก่าแม่นบ่เอาพี่น้อง
มาเก้าอีก
เอฟ ซี เฮานะครับ
ครับผม
ก็
เก่า
อ่ะ
สั้นบ่ไปดอกหลายตัวไร
ครับผมขอบคุณขอบคุณ
มันบ่แม่นเด้
พ่อพิชัยได้หลายครับผม
เฮ็ดแล้วฝันว่าหลวงพ่อแดงมาหาไหม
โอ
อืม้
รอบนี้
หลวงพ่อแดงนั่น เราอายุ หก หกสิบสามปีเราตาย
โอ้
บอกเพิ่นว่าเขาบ่ได้บอกกับเลขตัวนี้ดิบอกเพิ่นกับเลขใหญ่ของเพิ่นดิ
เรียกไง
โอ้เด็กไงเสียงเด็กไง
เสียงเลขใหญ่ดิ
โอ้เสียงเรียกไงว่า
เออ
เฮ็ดแล้วนี่ลงคลิปไปแล้วนี่
เฮ็ดแล้วเสียงเสียงหัวบอลเมื่อคืนนี่ฝัน
ครับ
อืม
ว่าหลวงพ่อแดงกลับขึ้นมา คือเราบ่ตายอยู่วัดเดี๋ยวคุยกับเราอยู่
อืม หลวงพ่อคือเก่า
เออเก้าแต่ว่าอายุเรา หกหกสิบสามปีดิ
หกสิบสาม
หกสิบสาม
เราตาย
สิบ่หกสามสบ่นอบาทนี่
ก็ยังลา
หกกับเก้าตัวเดียวกันดิพ่อ
บ่เกี่ยว
เต้
พ่อเอาไปเสี่ยงแล้วฝันดีเป็นเลขใหญ่เนาะ
ฝันว่าผู้นั้นมาหา
อืมครับผม
มันจะเป็นเก้ามันจะเป็นเก้า หกสามที่ก็ได้ดิ
ครับผม
เก้าหกสามเต้
อืม
เอาฉะนั้นแล้วความฝันพ่อ
เดี๋ยวนี้สิซื้อสิซื้ออะไรแล้ว
เลขใหญ่กาจะเข้าแต่ว่าแบบนี้เลขเล่าจะเข้ากันคือกันพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับ
ครับ
ซื้อเก้าหกสามนั่นเลย
ไปนิดเดียว
มันจะเป็นสามหกหรือหกสามถึงเห็น
น้องก่อนเอา
ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมอย่าลืมครับผม
มัน มันหก
เออพอวิชัยล้านแตกนะครับเนาะ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอนะครับเด้อตัวเลข
ครับแตกวิ่งล่างนะครับพอแล้วเน้นในแปดห้ากับแปดหก
ลาวพัฒนา พ่อวิชัยนะครับ
ตัวรองมากก็คือศูนย์หกนะครับเนาะ
ครับให้แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับนี่ครับ
ครับวันนี้ส่วนบนวิ่งเก้านะครับพอได้จับคู่ก็มีเก้าหกเก้าเจ็ด รองลงมากก็เป็นเก้าศูนย์นะครับ
ครับนี่คือ
เนี่ย
มันหนึ่งบอกเขาแล้วมัน
สูตรของพ่อวิชัยนะครับข้างบนเนี่ยสูตรบนสูตรล่างนะครับ
ก็ไม่มามันก็ชุดหนึ่งไม่เดี๋ยวเขา
สุกๆมันๆกันนะครับเด้อวัน
ส่วนอยู่ข้างล่างนี่เป็นตัวจับคู่นะครับของพ่อวิชัยนะครับ
โอ้บริเขียนวันที่นะครับที่ วันพุธที่หกนะครับเนาะ เออวันพุธพุธที่หกกันยายนสองห้าหกหกนะครับเนาะปล่อยสุกๆมันๆกัน
ครับสำหรับสำหรับ
วันพุธที่หก
ทุกทุกคนนะ
ชุดจับคู่บน
กันยายน
ครับเนาะ
นะครับวิ่งเก้านะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไปพอกันในคลิปหน้า
จับคู่เก้าหก นะครับ เก้าเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดูไว้เป็นแนวทางครับ
จับคู่ล่างนะครับวิ่งแปดนะครับจับคู่แปดห้าแปดหกศูนย์หกนะครับมีอยู่หกคู่นะ
ผม
มีหกคู่อย่างละสาม
ครับแยกบนแยกล่าง ครับ
แต่ว่ายาวบุญเป็นลางลางมันบุญเอาไปตามนั่นเลย
ครับ ครับ เอารอบสิมาให้ได้กินลาบง่วยคือเก่าเด้อพอ
กินนี่เขาตัวเขาเขาไม่ชอบขาดหรอก
แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับเสียดายหยังพอวิชัยเล่า เล่ามาซื้อโตที่บ่ได้ลงให้พี่น้องนะครับเราเอาโตกันนะครับ
เพิ่นไปอักซื้อผู้เดียวตัว
ก็เลยได้กิน แมนก็เลยได้กินลาบงัวแปดเก้าเก้าแปดเนาะพอเนาะ
เออ
เอาขอให้โชคมันไป
ตัว
กับลาวพัฒนาพอวิชัยอีกรอบนี้ครับครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ตัวมันถือก็บ่บอกแล้วเนาะก็ซื้อเอาตัวเนาะ
เขามาป่ะ